เทคนิคในการลดอายุนะคะที่ไม่มีใครรู้หรือรู้แล้วไม่ยอมบอกนะคะ อันดับแรกที่หมอเน้นอยู่เสมอ บอกพวกเรามาตลอดเลยนะคะ ก็คือการที่คิดบวกค่ะ อย่างที่สองก็คือว่าเซลล์เราเนี่ยมีการแบ่งตัวตลอดเวลา โดยเฉพาะผิวหนังนะคะ 28 วันก็ผลัดเป็นเซลล์ใหม่แล้ว อันนี้เราจะสามารถทำให้เซลล์ของเราเนี่ยในรอบถัดไปนี้ที่เป็นเซลล์ใหม่เนี่ยดีกว่าเดิมได้ค่ะ มันก็อยู่ที่เราจะใส่อะไรเข้าไปให้เขานะคะทำให้โปรแกรมการผลิตเซลล์ใหม่เนี่ยดีขึ้น เราสามารถที่จะมีสุขภาพที่ดีกว่าเดิมได้ ถ้าเรารู้เคล็ดลับตรงนี้คือเทคนิคที่จะรู้ว่าเซลล์มันมีการเปลี่ยนทุกๆรอบเนี่ยอยู่เสมอ เราก็ให้รอบใหม่เนี่ยเป็นเซลล์ใหม่ที่ดีกว่าเดิม เราก็จะดีกว่าเดิมค่ะ ดูเด็กลง หรือว่ามีสุขภาพที่แข็งแรงขึ้น และมีจิตใจมีพลังชีวิตที่ดีขึ้นเนี่ยทุกอย่างเนี่ยเราสามารถทำได้แล้วค่ะ Timeless Beauty by Dr. Orawan your exclusive personal health coach.